ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
เวลา 4 โมงเย็นของวันที่ 18 มีนาคม 2563 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าชาวบ้านเนินตะขบหมู่ที่ 4 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ เจอต้นตะเคียนขนาดใหญ่อายุกว่า 200 ปี ขณะทำการหว่านแหจมอยู่ใต้น้ำภายในคลองวังโป่งซับเปิบ จึงได้พากันนำเครื่องเซ่นไหว้ พร้อมกับแต่งขันห้าทำพิธีขอขมา ก่อนนำรถไถชักลากขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จ กระทั่งชาวบ้านทราบข่าว แห่กันมาขอโชคลาภเป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่บริเวณริมคลองวังโป่งซับเปิบหมู่ที่ 4 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ พบต้นตะเคียนขนาดใหญ่อายุไม่ต่ำกว่า 200 ปี ถูกชักลากขึ้นมาวางอยู่บนฝั่ง ขนาดความยาวกว่า 24 ศอกหรือประมาณ 12 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางราว 80 เมตร โดยมีชาวบ้านนับ 20 คนต่างนำดอกไม้ธูปเทียน และเครื่องเซ่นไหว้ทำพิธีบูชาขอโชคลาภตามความเชื่อ พร้อมนำแป้งฝุ่นลูบเบาๆตามต้นตะเคียน ก่อนที่จะจ้องมองหาตัวเลข บ้างก็เห็น 27 บ้างก็เห็น 81 ซึ่งต่างก็จดใส่กระดาษหวังนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตามระเบียบต่อไป จากการพูดคุยกับนายสนัยศรีสนมากอายุ 50 ปี อยู่บ้านเลขที่ 74 บ้านเนินตะขบหมู่ที่ 4 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง บอกกับผู้สื่อข่าวว่าช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวเป็นอย่างมาก ประกอบกับปริมาณน้ำในลำคลองแห้งลงจนเกือบหมด ตนจึงชวนเพื่อนบ้านรวม 3 คน เตรียมแหและอุปกรณ์เดินไปหาจับปลาในคลองวังโป่งซับเปิบ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวบ้าน หวังนำมาทำอาหารเย็นรับประทานร่วมกัน เมื่อไปถึงตนได้ทำการหว่านแหลงไปโครมแรกแต่ไม่สามารถดึงขึ้นมาได้ ซึ่งไม่รู้ว่าแหติดกับอะไร ตนจึงลงน้ำไปงมดูก็พบว่าติดขอนไม้ขนาดใหญ่ จึงให้เพื่อนลงมาช่วยกันเอาแหขึ้น เมื่อเอาแหขึ้นได้แล้ว ด้วยความสงสัยจึงลงไปงมดูขอนไม้ใหญ่อีกรอบ ซึ่งปรากฏว่ายิ่งงมก็ยิ่งพบว่าขอนไม้ใหญ่ต้นนี้มีความยาวมาก จึงชวนเพื่อนบ้านกลับไปหารถไถมาลองเอาขึ้นมาดู ก่อนที่จะดึงได้ทำพิธีแต่งขันห้าเพื่อขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นได้ใช้โซ่คล้องรอบต้นไม้ใหญ่ และใช้รถไถฟอร์ดทะเบียน 995 ทำการชักลากขึ้นมาได้จนสำเร็จ ซึ่งพบว่าเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ กระทั่งชาวบ้านพากันทราบข่าว ต่างแห่ออกมากราบไหว้บูชาพร้อมทำพิธีขอหวยกันตามความเชื่อ นายสนัยเล่าเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่าต้นตะเคียนขนาดใหญ่ที่เจอในครั้งนี้ สร้างความประหลาดใจกับตนเป็นอย่างมากเนื่องจากหน้าแล้งปีที่ผ่านมา ตนได้มาสูบน้ำบริเวณนี้จนแห้งขอด แต่ก็ไม่พบขอนตะเคียน หรือต้นไม้ใหญ่มาก่อน แต่มาปีนี้ตนมาหว่านแหโคมแรกและโครมเดียว ก็ติดต้นตะเคียนใหญ่เลย ไม่ทันติดปลาสักตัว ซึ่งคาดว่าต้นตะเคียนใหญ่ต้นนี้คงอยากขึ้นมาจากน้ำจึงทำให้ตนและเพื่อนบ้านได้พบเจอดังกล่าว
ก็มุดงมแล้วงมอีก ไปดึงแหออกมาได้ เลยคลำดูไปเรื่อยๆ มันก็ยาว ก็เลยบอกพวกหมู่กันมา ไปหาลองว่าไปหารถไถดึงมันจะดึงขึ้นบอกแค่นั้นแหละแต่วันนี้ก็ดึงขึ้น
เป็นดึงขึ้นเป็นขอนอะไรครับ
ขอนไม้ตะเคียนครับ
ตอนที่เอาขึ้นได้ทำพิธีอะไรไหมครับ
ทำครับ จุดธูปจุดเทียนขอเขา
อืม
ขอขมาเขาแล้ว
อืม
ขันห้าอะไรให้เขาหมดแล้ว
อืม ขอนนี่ประมาณยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
22 ศอก 24 ศอกครับ
อืม
วันที่ 18 มีนาคม 2563 ที่ห้องประชุมเมืองราชชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์เป็นประธานประชุมวาระยามเช้า Morning Brief ติดตามพร้อมวางมาตรการป้องกันการแพร่กระจายไวรัส COVID-19 มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอทุกอำเภอหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมในการประชุมที่ประชุมวันนี้มีมติของคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดเพชรบูรณ์ป้องกันการแพร่กระจายไวรัส COVID-19 โดยให้สถานบันเทิง สปา ค่ายมวย ฟิตเนส และแหล่งรวมคนที่เสี่ยงมีการแพร่กระจาย COVID-19 ให้ปิดดำเนินการตั้งแต่ 18-31 มีนาคม 63 หลังจากครบกำหนดจะมีการพิจารณาอีกครั้ง รวมทั้งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเอ็กซเรย์ชาวต่างชาติทุกรายที่เข้ามาในหมู่บ้านและรายงานโดยชาวต่างชาติที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้ามาในพื้นที่จะต้องโดนกักตัว 14 วันทุกราย ในส่วนของคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศกลุ่มเขตโรคติดต่ออันตรายและกลุ่มเขตที่มีการระบาดต่อเนื่องต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน 14 วัน นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหากมีการเข้ามาพักในพื้นที่โรงแรมรีสอร์ทจะต้องรายงานการเข้าพักในพื้นที่และในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวแต่ไม่ได้เข้าพักในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จะต้องมีการจดชื่อและวางมาตรการกับแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญกับสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจาย COVID-19 อย่างเข้มข้นทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายไวรัส COVID-19 เวลา 3 ทุ่มของคืนวันที่ 18 มีนาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเพลิงลุกไหม้ป่าหญ้ารกร้าง ใกล้กับชุมชนหมู่ที่ 4 เขตเทศบาลตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ และเพลิงได้ลุกลามกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างนับ 10 ไร่ โดยที่เปลวไฟได้โหมลุกไหม้อย่างรุนแรง ควันดำพวยพุ่งลุกลามเข้าใกล้ชุมชน บ้านเรือนและอาคารศูนย์เด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองไผ่ โดยที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลหนองไผ่และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่นำรถบรรทุกน้ำ 3 คันเข้าฉีดน้ำสกัดเพลิง ที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงตามจุดต่างๆ ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงสามารถดับไฟ และควบคุมสถานการณ์ได้สำเร็จ ท่ามกลางความโล่งใจของผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักหนองไผ่ได้ออกตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมถ่ายภาพเก็บหลักฐาน พร้อมทั้งจะทำการสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัด และสำรวจความเสียหายตามลำดับต่อไป ที่สนามหญ้าเทียมเทศบาลตำบลสว่างวัฒนาอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายโกวิทโลเกตเสถียรนายกเทศมนตรีตำบลสว่างวัฒนาเป็นประธานจัดกิจกรรมรณรงค์เดินวิ่งเพื่อสุขภาพและรณรงค์สื่อสารความรู้ป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาโดยมีนายไพบูลย์เด่นชัยประธานอาสาสมัครสาธารณสุขกล่าวรายงานว่าด้วยชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขจัดกิจกรรมรณรงค์เดินวิ่งเพื่อสุขภาพและรณรงค์สื่อสารความรู้ป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาเพื่อสื่อสารการดูแลสุขภาพประชาชนในการส่งเสริมป้องกันโรคแก่ประชาชนในชุมชนได้แก่โรคปอดอักเสบจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาการป้องกันควบคุมไข้เลือดออกการส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยการเดินและวิ่งแก่อสม.ตามโครงการ10 ล้านครอบครัวไทยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนโดยจัดให้มีกิจกรรมการออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อเดินวิ่งรอบสระหลวง 1-3 รอบกิจกรรมรณรงค์สื่อสารความรู้ป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาและโรคไข้เลือดออกในชุมชนรวมทั้งเนื่องในโอกาสวันอาสาสมัครสาธารณสุขปี 2563 ซึ่งทางชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขจัดบริจาคเครื่องเสียงเคลื่อนที่พร้อมไมโครโฟนแก่ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลศรีเทพเพื่อไว้ใช้ในกิจกรรมการบริการสาธารณสุขแก่ประชาชนซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยอสม.จาก 10 หมู่บ้านจำนวน 175 คน จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสและเป็นการสร้างความปลอดภัยกับผู้ป่วยญาติและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ได้มีการวางระบบความปลอดภัยโดยได้มีการปรับทางเดินเข้าออกบริเวณอาคารโรงพยาบาล 4 จุด คือจุดที่ 1 ทางขึ้นด้านหน้าอาคารผู้ป่วยนอกจุดที่ 2 ทางเข้าโรงอาหารจุดที่ 3 ทางขึ้นคลินิกอายุรกรรมเฉพาะทางและจุดที่ 4 ทางขึ้นแพทย์แผนไทย ซึ่งในแต่ละจุดนั้นจะมีคัดกรองก่อนเข้า เริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา หากเป็นกรณีฉุกเฉินจะเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง โดยผู้ที่จะเข้าไปในอาคารโรงพยาบาลนั้นจะมีการวัดไข้ ทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์ ปั๊มวันที่ที่ข้อมือทุกราย เพื่อเป็นการยืนยันว่าผ่านการคัดกรองแล้ว ส่วนผู้ที่มีไข้สูงเกิน 37.5 องศา จะมีการซักประวัติเพิ่มเติม เรื่องอาการมีไข้ ไอเจ็บคอ ประวัติการเดินทาง และเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัย การติดเชื้อไวรัส ขอแจ้งผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปี และผู้ที่อายุมากกว่า 65 ปี ถ้าไม่จำเป็นขอให้มีการหลีกเลี่ยง การมาโรงพยาบาล หากมีอาการเจ็บป่วยเป็นไข้ สามารถมารับการตรวจและรักษาได้ ที่หอประชุมอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจเอกเดชาวุฒิพุทธิมาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีเทพเป็นประธานโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลสถานีตำรวจภูธรศรีเทพโดยมีพันตำรวจตรีรัชพลนาคสุดสวป.โรงพักศรีเทพกล่าวรายงานว่าด้วยปัจจุบันปัญหาอาชญากรรมต่างๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมทั้งมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองและเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆมีความสลับซับซ้อนและพัฒนารูปแบบมากขึ้นโครงสร้างอาชญากรรมจึงมีการเปลี่ยนแปลงส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนมากยิ่งขึ้นการป้องกันอาชญากรรมตามนโยบายของรัฐบาลโดยเน้นการมีส่วนร่วมให้ทุกหน่วยบูรณาการร่วมกันด้วยการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนสนับสนุนเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจในการเฝ้าระวังป้องกันอาชญากรรมและร่วมรับผิดชอบต่อสังคมให้ปลอดภัยจากปัญหาอาชญากรรมต่างๆจึงเป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นสถานีตำรวจภูธรศรีเทพจึงได้มีการจัดทำโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมในระดับพื้นที่สร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนเด็กและเยาวชนองค์กรภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเอกชนได้เข้ามามีส่วนร่วมและช่วยเหลือสนับสนุนเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังป้องกันอาชญากรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาให้ประชาชนเด็กและเยาวชนได้รู้เท่าทันและสามารถป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ได้ซึ่งในการจัดอบรมครั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมเป็นตัวแทนจากประชาชนในเขตตำบลศรีเทพสะกรวดโคกสะอาดประดู่งามคลองกระจังหนองย่างทอยและตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพรวมทั้งสิ้น106 คนซึ่งเป็นผู้มีความสมัครใจและเป็นผู้ที่มีความเสียสละในการทำงานเป็นจิตอาสาที่จะมีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลเพื่อสร้างเครือข่ายภาคประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่รวมทั้งเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนการทำงานของตำรวจให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ที่หอประชุมอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นางจรัสนภาเอี่ยมวิจารณ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์และกิ่งกาชาดอำเภอจัดหาหน้ากากอนามัยบำบัดโรคกำจัดภัยให้กับประชาชนโดยมีนายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพกล่าวรายงานว่าตามที่สภากาชาดไทยได้ออกประกาศสภากาชาดไทยเรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และให้เหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์กิ่งกาชาดอำเภอประชาสัมพันธ์เฝ้าระวังการแพร่ระบาดและการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้แก่คณะกรรมการและจิตอาสากาชาดนำไปเผยแพร่เพื่อใช้ในการรณรงค์เฝ้าระวังป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาทั้งในครอบครัวตนเองตลอดจนหมู่บ้านและชุมชนต่างๆและเนื่องจากปรากฏว่าขณะนี้หน้ากากอนามัยซึ่งใช้สำหรับในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ขาดแคลนและมีราคาที่สูงขึ้นสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนซึ่งกำลังได้รับผลกระทบมากขึ้นเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์จึงจะทำโครงการดังกล่าวโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่เจ็บป่วยในโรงพยาบาลและประชาชนทั่วไปซึ่งได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนหน้ากากอนามัยรวมทั้งเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 รวมทั้งให้คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอสมาชิกสภากาชาดไทยและจิตอาสาสภากาชาดไทยเรียนรู้และฝึกการทำหน้ากากอนามัยเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนและนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจซึ่งสามารถที่จะนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้รวมทั้งเป็นการสร้างความสามัคคีความสัมพันธ์อันดีระหว่างคณะกรรมการสมาชิกและจิตอาสาสภากาชาดไทยซึ่งในการอบรมครั้งนี้มีผู้ที่สนใจเข้ารับการอบรมจำนวน 50 คน
และกิ่งกาชาดอำเภอจัดหาหน้ากากอนามัยบำบัดโรคกำจัดภัยให้กับประชาชน อันนี้คือหนึ่งอันนี้คือสองแบบนี้ซับอย่าง มีอีกไหม พี่อ้อมมีอันใหม่ของกาชาดไม่ได้มี อ้วนอ้วน
ปิดตาด้วยเลย
อันนี้คือตัวอย่างไม่
สวยนะ
ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
17 มีนาคม 2563 ที่ห้องประชุมอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายวรวุฒิอินตมะ นายอำเภอวังโป่ง เปิดการอบรมโครงการสร้างเครือข่ายจิตอาสารู้กฎหมายและการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมและยาเสพติดในระดับตำบล โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสาประชาชนของพื้นที่อำเภอวังโป่ง 5 ตำบล ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้นำหมู่บ้านในท้องที่ โดยหวังให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านกฎหมายและนำกลับไปใช้ในท้องถิ่นของตนเองด้วยความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักวังโป่ง มีนายณัฐพัฒน์ ภัทรพิสิทธิ์ปลัดอาวุโสอำเภอวังโป่ง พันตำรวจเอกชินเดชดีแท้ผู้กำกับการโรงพักวังโป่ง พันตำรวจโทอำนวยอุดมสารวัตรปราบปรามโรงพักวังโป่ง พร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้าน 5 ตำบลของพื้นที่อำเภอวังโป่ง ได้แก่ตำบลวังโป่งซับเปิบวังหินตำบลวังสารและตำบลท้ายดงจำนวนกว่า 100 คน เข้าร่วมในพิธีซึ่งก่อนเข้ารับการอบรม มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลวังโป่งทำการตรวจคัดกรองอาการไข้ของผู้เข้าร่วมประชุม พร้อมบริการเจลล้างมือเพื่อเป็นการป้องกันโควิด -19 ด้านพันตำรวจเอกชินเดชดีแท้ผู้กำกับการโรงพักวังโป่งบอกว่าการจัดอบรมครั้งนี้เพื่อเป็นการขอความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและประชาชนโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความรู้ในเรื่องของกฎหมาย เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจในเรื่องของตัวบทกฎหมายและนำกลับไปใช้ดูแลในท้องถิ่นของตนเอง สร้างแนวร่วมภาคประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดและอุบัติภัยต่างๆ โดยมุ่งหวังให้ท้องถิ่นดูแลกันเอง และสามารถออกปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อย่างรวดเร็ว และปกป้องพื้นที่ตัวเอง เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ และเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และปัญหายาเสพติดได้อย่างทั่วถึงในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอวังโป่ง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถบังคับใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้การสนับสนุนช่วยเหลือการทำงานของเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการลดปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติด
ครั้งแรกของ S26 Go Progress UHT สารอาหารหลากหลายให้ลูกคุณ
แล้วไง
นี่ไง ใหม่ S26 Go
มี UHT แล้ว
โสมที่ดีในโสมพลัสอร่อยจริงนะโสมพลัสดื่มเลยนะโสมพลัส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 โสมพลัสโสมพลัสโสมพลัสโสม
โสมพลัสเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% มีวิตามิน A และวิตามิน B12 สูง
สมที่ดีในส้มพลัสอร่อยจริงนะส้มพลัส สมพลัสอร่อยจริง 10 บาท
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ
วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563
ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
ครั้งแรกของ S26 Go Progress UHT สารอาหารหลากหลายให้ลูกคุณ
แล้วไง
นี่ไง ใหม่ S26 Go
มี UHT แล้ว
จินตรามาลดา
วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะโสมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะโสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัดแท้ 100%มีวิตามิน A ช่วยให้ตาดีค่ะ มีวิตามิน B12 สูง ช่วยให้สมองดีค่ะ นี่แหละ ยาอายุวัฒนะของจิน โสมพลัสดื่มเลยค่ะ
10 บาท